เดินดู จบไหม
เปล่า พี่กับเปล่าคนอื่นแต่เดี๋ยวมันจับมันก็หล้นหรอกเอาตรงโน้นไม่มีอะไรนั่นหรอก เปล่า
มาให้มันกลับไปคือมันตรงมัน เอาของมันโกนนี่มัน
หรือว่าอะไร ที่7ใช่ไหม ออกถึงมันที่8ถึง
ที่ไปคือไง
มันดี8ถึงดี9เนี่ยออกจากสนามบินนะ มาเอาออกจากสนามบินนะ
ได้หรอก เอา เอาใส่
เพราะว่ามันมา
ฝากเพื่อนซื้อเปล่า
นี่ฝากมาว่าสองห่อ อ่านี่ครับ
คนนี้มันเขียนอะ ลองดูก็ได้ว่าได้น้ำหนักนั้นเปล่า
กี่กระสอบนะทั้งหมดถ้าไปทำทั้งสามกระสอบ
เออวะ ไม่เคยว่าต้องเขียน อ๋อว่านหางจระเข้ พี่เอากล่องมากล่องนึงกล่องซีลเลย นู่นกล่องนู้นพี่กล่องนู้นกล่องนู้น
อ๋อนี่
โอ้นั่นโมเสสตัวไป
ตกลงว่ามอสเป็นผู้เชี่ยวชาญในการ
บางแค่นี้ ผมไปเจอพระรามแปดอยู่อย่างนี้วะ
เย็บนี้ใช่ไหม กี้
ผู้ช่วยครับ
ผู้ช่วย เออให้ดึง ให้ตึงไปเลยนี่
สแกนหน้าไง เอารวมเราไปใช้เข้าไปปุ๊บมันสแกนมาให้เลยว่ะ
เอาละ
อ๋อตู้
เราอยู่ตรงไหนประมาณเลยฮะ
ไว้กี่
แต่มันใช้วิธีสแกนหน้าแล้วเราถ่ายรวมเราเนี่ย
รู้ฟังไหมตู้
ตู้
ตู้
ตู้แปลว่า
ใช่
อยู่ที่บ้าน
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
รวมนี่
อีกสามจังหวัดคน
อ๋อ
ไปไล่หน้ามันต้องเสือรวมต้องรวม
ภาษามาลายูว่าตู้ตู้ตู้
บ้า
ตู้เดียวใช่แล้วแหละ
อ๋อตัวเดียว
บุรีรัมย์รวม70 บาทนั้นกูเจอ3โลแกไอ้ร้อยวันนั้นนะบุรีรัมย์ต้องได้ร้อย นี่
นี่เวลาเขา
เลยนะพวกนี้ถูกหน้าหลวงไทยไม่โอเค
เย็บ กระสอบต้องทำอย่างนี้
ที่วะ ตากล้อง ไม่ตากล้องหลังใช้เลยว่าจะก็หน้าบ้าน
จะพอไหม จะพอไหม
อยู่ในเส้นใช่โลก
พอแหละคิดว่าน่าจะพอ
ต่อได้
ป้าเลย
23กิโล
แต่
69
พี่จำปาที่มาตอนหลังจาก16 โลอยู่ซาเส้นใช่เหลือ5 โลจำปาไปรอดข้างเลยตรงนั้นมันสวยล่ะ
อืม
ขาด
พื้นที่ว่างนะ
อะไร
เดี๋ยวว่าง
ลุงกระเป๋าไม่เกี่ยวใช่ปะกระเป๋านั้นอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวส่งมา
ไอ้นู่นของป้าติดตัวไปเหรอ
จ้า ใช้ลมมา
ปักเดือ นักเรียกมาน่ะ
มึงอยากจะเรียก ตอนนั้นขากูอ่อนเลยล่ะเถอะกูเดินเลยล่ะเถอะกูถือมากู เก็บได้ไกลจำปามาดี
ใส่อะไรนะกระดาษ
เขียนเลย
A4 อ่ะ
นี่เขียนติดตรงนี้เลย
ใช่เขียนไปเต็มกระนู่นเลย A4 มันไม่ออก
เขียนใส่ A4 เลย
เออ ก็เขียนในนั้นเลยแม่
ถ้าเขียนในกระสอบตอนพันมันจะ
เขียนในกระสอบ
ติดเหรอ
เขาจะเพราะถ้ามันพันหนาๆมันจะบังใช่ครับ
ไม่เห็น
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดตอนเราใส่แค่ในกระดาษอ่ะแล้วก็พอตอนเขาซีนอ่ะเขาจะเสียบจังหวะสุดท้ายตอนที่เขากำลังพันครับ
อืม
แล้วมันจะบาง
โอเคนี่ก่อนตอนนี้
เขียนที่กระดาษเอา A4 ไปเขียนที่กระดาษ
เขียนที่อยู่เขียนอะไรอย่างเงี้ยนะ
กระดาษ A4 ข้างใน นี่
เขียนว่าไทยแลนด์มอร็อกแล้วก็เขียน
เออเขียนเลยเขียนชื่อ
ชื่อกูเขาเก่งวะ
ไป
เออทางนั้นแน่นเนอะ อ่ะ ได้แล้ววันเอออีไอ ได้ ได้แล้วได้แล้ว
ถูกแพะบ่อย
อ๋อ
โอเคล็อกละถูกละ
อ๋อ อ่าเป็นสื่อที่ข้างนี้เลย
นี่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่
น้ำเดี๋ยวเขียนต้องพาทิ้งเดี๋ยวซีนมันแข็งอยู่เลย
เดี๋ยวจะมีซีนอีกทีครับปะ
อ๋ออ๋อมาซินอ๋ออ๋อ
เอาซีน แข็งเลย
อ่ะ โอเค
ไม้ขอยเขียนตัวดังซีนดู
อืม
เขาเช็คแล้วเขาจะให้ใบนี้มาเพื่อที่จะขอใบที่3จริงๆแล้วได้แค่2ใบครับ
อ๋อนี่ใบหนึ่ง23 กิโล
อันนี้ เป็นได้อีกใบหนึ่งเป็น23 ก็มันได้23
อ๋อ
23ครับ
อ๋อ
คือพื้นฐาน
มันมีเป็นใบใบ
ในตั๋วกาตาร์เนี่ยได้แค่46ครับ
อ๋อ
46 2กระเป๋า
อืมอืม
46ของกระเป๋า แล้วพอเราได้อีกใบไออีกการ์ดเนี่ยมันจะได้ใบอีกใบหนึ่งเพิ่มเข้ามาครับ
อืมอืม อ๋อ student card
กระเป๋ากระเป๋าอันขอยจัดตัวนั่นเสื้อผ้าเลย
ดูหนัง
รถ
ได้ครับ ร่วงย้อนครับ
มา
ไอ้นั่นเลยเบอ เออนั่นครึ่งโลไป อืม นี่ที่ น้ำส้มสายชู
เครื่องซักผ้าดูนลองปั่นเครื่องซักผ้า
โอ้บางครั้งคนมันคนละเชื่อกันไม่ออก
ผ้าไม่ออก เออมันแรงๆไงแรงๆแล้วมันจะออก
แน่ แล้วก็โอ้ขาด
ไม่ มือกับ เออจูนใส่ถุงก็ได้แล้วก็ใส่ อันเนี้ยใส่อ่ะกระเป๋าเนี่ยมันก็ต้องอันนี้ก็ต้องใส่กระเป๋าบนแล้วแหละ
ออฟ
ต้องใส่ถือแล้วแหละอันเนี้ยตามใส่ต้องมีใบนี้ถ้ามีใบนี้มันจะเป็นใบยืนยันว่าเราเป็นนักเรียนแล้วจะได้ใบที่3เพิ่มครับ
เดี๋ยว ไม่
มันต้องมีใบนี้ถ้ามีใบนี้มันจะเป็นใบยืนยันว่าเราเป็นนักเรียนแล้วจะได้ใบที่3เพิ่มครับ
ไม่ประมาณ
คือพื้นฐาน อย่างนี้แหละไม่ชัดผมก็ไม่ชัดดู
อ๋อ อันนี้
ก็ไม่ชัดเหมือนกันดูตอนเช็คอิน แค่นั้นหลังจากนั้นไม่ดูแล้ว
student ครับ
ใช่ครับ
ในน้ำหนักเขาบอกไหม
ไม่ได้บอกครับแค่บอกว่าเป็นได้ใบที่3เท่านั้นเองอันนี้เป็นเครื่องการันตีว่าเราเป็นนักเรียนจริงๆ
อ๋อ อ๋อ
คือทางเอเย่นที่เป็นคนขายตั๋วให้เราเขาจะให้ใบนี้มาแล้วเขาจะเช็คกับเราว่าเราเป็นนักเรียนจริงหรือเปล่า
ดูหนัง
รถ
ได้ครับ แล้วต้องมีอะไรบ้าง
อ่ะ เออดูนี่ไม่ได้เข้าเลยอ่ะนั่นน่ะ
ไอ้นั่นเลยเบอ เออนั่นครึ่งโลไป
นี่ยังไม่เข้าอ่ะ อันนี้ก็คือครึ่งโลอ่ะ
ทำไมเขาไม่ออก
นี่ที่
เอ๊ะ
เตอร์เล็กกว่า
เออดูใส่ถุงก็ได้แล้วก็ใส่เข้าไปเลย แต่ทีเนี้ยใส่อ่ะกระเป๋าเนี่ยมันก็ต้องอันนี้ก็ต้องใส่กระเป๋าบนแล้วล่ะ
ออฟ
ต้องใส่ถือแล้วแหละอันเนี้ยแต่สามเลยก็เห็นไหม
ไหน
เนี่ยครับ23แต่อุ๊ย23นะครับ
อ๋อ23พอดี
พอดีเลยไม่เกินด้วย
อ่ะ
นิดน่าจะนิดๆแหละ
อ๋อ23 คูณ 3 69นะ
แล้วหลังจากนี้กระเป๋านี้ยังไง9อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้เก้าได้เจ็ดวะ
23
7ดิ7นะ7โลซาบ้ากิโล
ประมาณกิโล
ซาบ้ากิโล
อะไรสบายเลย
7ครับ
ภาษาอาหรับ
7ครับ
อ๋อ
7 กิโล
อ๋อสบา
ครับผม
สบาติสาอาชับ
แต่บางคนเขาก็เอาไม่หมดแหละ
เกิน 30,000ไม่ได้
โดนอะไรนะเนี่ยโดน
แต่ว่า ถ้าขยันแน่นอน
ได้อะไรล่ะ
อันนั้นเอาไปเลยช่องกันนะกองมันเกะกะ มันเยอะ
ฮะ ที่ไหนอ๋อ
อ๋ออ๋อ
แต่มันต้อง safe ไงต้องกระเป๋าแบบ safe เลยแหละ
อ๋อ
หลายคนอยู่
เท่าไหร่
อันนี้21 21.2เอา 22.2
21 อีก อีก8 ขีด
อีกนิดๆครึ่งโลได้
เกม
เออกางงเกงอะไรอ่ะที่เราเอาไปอ่ะรองเท้านี่ว่าเสือกอ่ะ มาเลย
อืม นี่รองเท้าอีกคู่หนึ่งนี่สีดำมั้ย
มันหนักอยู่ เออ อะไรที่จะเอาไปอ่ะ
เบนนี่นุ่มไม่เอาเลยไม่ดุนเปล่าวะ ปาดวันนี้ไม่เหรอ
เออ
ไม่ไหว
อะไรคืออะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้
เอาไว้กับคอมดิโน้ตบุ๊กเลยเนี่ย
ไม่เคสก็ที่กระจกอ่ะ
ควรจะเป็นเคส
มันไม่แจ้งเข้าใจไหม
เออช่วยไปถามมันนะ
เออนี่ไง
ไม่ถ้าเคสมันไม่มีปัญหา
เออแกะดูก็ได้นะอ่ะ
ทำไมแกะได้ไหม ไม่พันใหม่ก็ไม่อะไรแล้ว อ๋ออันนี้ เคส
เคส
มีฟิล์มไหมมีฟิล์มใส่ไหม
ฟิล์ม
ไม่มี
อ๋อเคสกี่อันอ่ะ3 อัน
เคสอย่างเดียวเคส4 อัน
เคส 4 อันอ๋อปีละอันใช่ไหม
วันละอันเลย
อ๋อ
วันละอัน
เคสอะไร13มาเนี่ย
13ใช่เพราะน้องใช้13
แต่ละคน คุณน่าจะคิดราคาแพงกว่านี้
เอา ก็บอกแล้วทุกคนบ้านที่อะไรนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแม่งบ้านรวยทุกคนเลย คนทุกคน
สองเครื่องต่างของดุนที่ใช้นั้นเร็วอ่ะ เอาใช้เป็น
กลางเหนือให้ผมบอกเลยละ กันมันนั่น
เออไว้ข้างๆ
21แล้ว
ฮะ
ที่ใส่ไปปะ
ได้
เออ
21แล้ว21แล้ว21แล้ว
อ๋อนึกว่าตีได้ยินว่าตี 11แล้ว
อ๋อ
นี่5 กิโลเฉพาะกระเป๋า ยกเลิก ใส่กระสอบ
ฮัลโหล
นี่ใส่กระสอบ
ไม่กูถือเลย
ไหน20
อ่ะ
มา
อ๋อต้อง ไม่งั้นต้องผูกดู
ต้องปล่อย
เอาเชือกผูกปลายหัวก่อน มันจะได้เห็นได้ชัด
22ประมาณ24นะถ้าไม่24ก็ 23ไหนตะกี้22อ่ะไหน22
เชือกอยู่ใต้นู้นด้วย
ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้เรามองไม่เห็นเลยครับ
ต้องเคาะไอ้นั่นออก
อ่ะเห็นแล้วทีนี้
อ้าว
ของไว้ก่อนประมาณนู้น
ไม่ต่อออกอันตัวเดินเด้อ ตัวอะไร
ร้านเฮมี่
22ครึ่งเกือบ23 22ครึ่งนี่ครับ
ไหนอ่ะ 22ครึ่ง22ครึ่ง
โอเคดูหน้านี้ เอาดิเอามาตั้งก่อนดิเอามาตั้งเลยเอามาตั้งบนเลยเอามาตั้งบนเลยจะได้รู้
22 ครึ่ง รวมเลย
เอามาตั้งข้างบนเลย
ตั้งบนเลยตั้งบนเลย
ครับผม
23
นี่ 23แล้วโดน23แล้วเนี่ยอันเนี้ยได้
อ่ะ อ๋อ23เหลือไปนิดนึงไม่เป็นไร
23 มานิดๆไม่เป็นไรหรอกน่าจะได้อินชาอัลลอฮ์
เหลือประมาณขีด2ขีดประมาณนั้นนะ
23ครับ คืออย่าให้เอาอย่าเหยียบเลข24ครับ ถ้าของกาตาร์นี่ถ้าเหยียบเลข24นี่ไม่ได้ละเขาจะไม่ให้ละ
น้ำยาต้องน้ำยาล้างเล็บ เราไปขอดูนะ ขนาดนี้
ของเก็บของ
รับไปหน่อย
กระเป๋าน้ำหนักเกินไป
พี่หน่อยมี
ต้องเปลี่ยนมาใส่
ว่า
กระสอบ
สองลายสองลายสองลายใช่
น้ำหนักไหมกี่กิโลดุน
ฮะ
จังเลยไหม ฮะ
โอเค
เสื้อเคยนะ ก็ฝากกันเนี่ย
ปิดเรื่องออกครัวไม่ต้องเป็นแล้ว